รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อดีตราชธานีเก่าแก่อายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ยุคทองแห่งประวัติศาสตร์อันรุ่งเรือง จากมรดกไทยสู่มรดกโลกทางวัฒนธรรม ความล้ำค่าของมรดกโลกบนผืนแผ่นดินไทย เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร จากหลักฐานที่ยังปรากฏร่องรอยของความเจริญรุ่งเรืองในอดีต แสดงให้เห็นถึงผลงานสร้างสรรค์อันล้ำเลิศของมนุษย์ ความงดงามของสถาปัตยกรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแบบสุโขทัยโดยแท้ และศิลปกรรมที่เป็นต้นแบบและมีอิทธิพลต่อศิลปกรรมไทยทุกสกุลช่างในยุคต่อๆมา และอีกหนึ่งภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของบรรพบุรุษ คือระบบการจัดการน้ำ สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เมืองประวัติศาสตร์แห่งนี้ได้รับการยกย่องให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่เมืองคาเทจ ประเทศตูนิเซีย ภายใต้ชื่อ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร โดยมีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์มรดกโลกทางวัฒนธรรมด้วยกันสองข้อ คือ ข้อหนึ่ง และข้อสาม ข้อหนึ่ง เป็นตัวแทนที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ด้านศิลปกรรม หรือตัวแทนของความงดงาม และเป็นผลงานชิ้นเอกที่จัดทำขึ้นด้วยการสร้างสรรค์อันชาญฉลาด ข้อสาม เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่หาได้ยากยิ่ง หรือเป็นพยานหลักฐานแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีหรืออารยธรรม ซึ่งยังคงหลงเหลืออยู่ หรืออาจสูญหายไปแล้ว เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ครอบคลุมพื้นที่ถึงสามอุทยานประวัติศาสตร์ คือ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งอุทยานประวัติศาสตร์ทั้งสามแห่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง และมีอายุไล่เลี่ยกัน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร อาณาจักรสุโขทัย ราชธานีแห่งแรกของประเทศไทย อดีตศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรือง ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า นับเป็นเวลากว่า เจ็ดร้อย ปีมาแล้ว ที่อาณาจักรแห่งนี้ได้สร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมไว้มากมาย กลายเป็นมรดกตกทอดให้กับอาณาจักรไทยในยุคต่อๆมาหลายด้านครับ มีโบราณสถานตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขาและธรรมชาติไม่น้อยกว่า สองร้อย แห่ง ซึ่งเป็นตัวแทนที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของมรดกทางวัฒนธรรมสุโขทัย จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของโลก เมืองสุโขทัย จุดเด่นสิ่งแรกที่คุณจะได้เห็นก็คือ หลักศิลาจารึก หลักที่หนึ่งจำลอง ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นเอกสารที่สำคัญยิ่งชิ้นหนึ่งของชาติไทยเลยนะครับ เป็นมรดกอันล้ำค่าและทรงคุณค่าอย่างยิ่ง จนได้รับการยกย่องจากยูเนสโก ให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกแห่งความทรงจำโลก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นอกจากหลักศิลาจารึกแล้ว วัดก็เป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่มีความสำคัญในอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งวัดที่ใหญ่และสำคัญที่สุดก็คือ วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตั้งอยู่กลางเมือง ตามคติความเชื่อของพุทธศาสนานิกายเถรวาท ที่นิยมประดิษฐานพระมหาธาตุไว้กลางเมือง มีเจดีย์ วิหาร มณฑป โบสถ์ รวมกว่า สองร้อย องค์ แต่สิ่งที่สำคัญของวัดแห่งนี้คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือเจดีย์ยอดดอกบัวตูม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะแบบสุโขทัยแท้ ด้านเหนือและใต้ของเจดีย์ประธานมีพระพุทธรูปยืนภายในซุ้มเรียกว่าพระอัฏฐารส ซึ่งเป็นพระพุทธรูปอีกหนึ่งปางที่นิยมสร้างในสมัยสุโขทัย วัดมหาธาตุเป็นศูนย์รวมงานศิลปะด้านสถาปัตยกรรม ที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีต อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงการสร้างสรรค์ศิลปกรรมที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แบบสุโขทัยแท้ ซึ่งเป็นมรดกโลกอันล้ำค่าที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์สืบต่อไป วัดตระพังเงินเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความโดดเด่น เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์เช่นเดียวกันกับที่วัดมหาธาตุแต่แตกต่างกันตรงที่บริเวณเรือนธาตุทั้งสี่ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนและพระพุทธรูปปางลีลาไว้ ด้านหน้าของเจดีย์เป็นวิหาร ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยที่มีความสวยสดงดงามตามแบบศิลปะของสุโขทัย ส่วนทางด้านทิศตะวันออกของเจดีย์จะเป็นเกาะโดยมีอุโบสถตั้งกลางน้ำ อีกโบราณสถานที่น่าสนใจและได้ชื่อว่าเป็นจุดที่มีทัศนียภาพที่สวยงามคือวัดสะศรี ตั้งอยู่กลางตระพังขนาดใหญ่ที่อยู่เกือบกึ่งกลางเมืองชื่อว่าตระพังตระกวน สิ่งสำคัญของวัดแห่งนี้ก็คือเจดีย์ประธานทรงระฆัง ซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงการรับพุทธศาสนาจากลังกาของสุโขทัย บางครั้งจึงเรียกเจดีย์แบบนี้ว่าเจดีย์ทรงลังกา ยังมีพระพุทธรูปปางลีลาซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลการสร้างพระพุทธรูปปางนี้มาจากศิลปะพุกาม แล้วก็นอกจากความงดงามของโบราณสถานภายในกำแพงเมืองก็ยังมีโบราณสถานภายนอกกำแพงเมืองที่สำคัญอยู่อีกหลายแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือที่มาของตำนานพระพุทธรูปพูดได้ที่วัดศรีชุม วัดศรีชุมมีการวางผังที่แปลกกว่าวัดทั่วไป ซึ่งใช้มณฑปที่มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานเป็นประธานของวัด นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างเลียนแบบที่ประทับของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล ภายในมณฑปมีพระอาจนะเป็นพระประธาน ซึ่งเป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของตำนานพระพุทธรูปพูดได้ ตำนานนี้เกิดเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนำทัพเสด็จมาปราบเมืองชะเนียง โดยชุมนุมทัพกันที่วัดศรีชุม ตอนนั้นทหารขาดขวัญกำลังใจในการรบ สมเด็จพระนเรศวรจึงคิดกุศโลบาย ให้ทหารคนหนึ่งเดินเลาะกำแพงมณฑปขึ้นไปทางด้านหลังองค์พระ และพูดให้กำลังใจแก่เหล่าทหาร ด้วยเสียงที่ดังก้องกังวานทำให้ทหารคิดว่าเป็นเสียงของพระอาจนะ จึงเกิดกำลังใจที่จะต่อสู้ เกิดเป็นตำนานพระพูดได้ที่วัดศรีชุม กลายเป็นเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม และสักการะกันอย่างไม่ขาดสาย อีกหนึ่งการสร้างสรรค์อันชาญฉลาดของชาวสุโขทัย คือการคิดค้นในเรื่องของระบบชลประทาน ซึ่งก็นับว่าเป็นระบบชลประทานแห่งแรกของชนชาติไทย เรียกว่า สรีดพงษ์เพื่อรองรับน้ำที่หลากมาในฤดูฝน และเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้ง ปัจจุบันสรีดพงษ์มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ ให้มีความแข็งแรงและคงทน โดยสามารถมีความจุน้ำได้ถึง สี่แสน ลูกบาศก์เมตร โดยน้ำจากที่นี่จะปล่อยเข้าสู่ตัวเมืองสุโขทัยไปยังสระหรือตระพังต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนของคนในชุมชน ที่แวะเวียนกันมาทำกิจกรรมตกปลาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นมรดกของโลกที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของศาสนา ที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นรูปแบบของศิลปกรรม สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม และชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนในอดีต ผ่านร่องรอยหลักฐานทางโบราณสถานที่ทรงคุณค่า ซึ่งเราทุกคนในโลกจะต้องร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไปครับ
สังคโลกเป็นชื่อเรียกเครื่องปั้นดินเผาเนื้อแกร่งที่ผลิตขึ้นในสมัยสุโขทัย ทั้งในเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองสุโขทัย เครื่องสังคโลกมีทั้งชนิดไม่เคลือบและเคลือบสีต่างๆ เช่น สีเขียวไข่กา สีน้ำตาล สีขาว นอกจากนั้นยังมีการตกแต่งด้วยการเขียนสีดำให้เป็นลวดลายต่างๆ และเคลือบน้ำเคลือบสายทับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งลวดลายที่สำคัญได้แก่ ลายปลา ลายกงจักร ลายหอยสัง และดอกไม้ก้านขด การผลิตเครื่องสังคโลกมีทั้งผลิตขึ้นใช้ในชีวิตประจำวัน ประเภทจานชาม กระปุกและและตลับแล้ว ยังผลิตขึ้นเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตลอดจนเครื่องประดับตกแต่งสถาปัตยกรรม เช่น ปั้นลม บาราลี แปรครอบอกไก่ มกรประดับราวบันได ยักษ์เฝ้าประตู เป็นต้น นอกจากนั้นยังได้พบท่อน้ำสังคโลก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสาธารณูปโภคสมัยสุโขทัยด้วย การเรียงภาชนะเข้าเตาเผาจะใช้กี่แผ่น ซึ่งมีลักษณะกลมแบน มีปุ่มหรือขาห้าปุ่มสำหรับคั่นระหว่างใบ ภาชนะที่ผลิตจากเตาสุโขทัยจึงมักปรากฏรอยกี่ห้าปุ่มที่ก้นด้านในภาชนะเสมอ แหล่งเตาเผาเครื่องถ้วยชามสังคโลกที่เมืองสุโขทัยพบอยู่ทางด้านเหนือนอกกำแพงเมือง โดยเฉพาะในบริเวณคันดินรอบวัดพระพายหลวง ลักษณะของเตามีสองแบบ แบบแรกเป็นเตากลม มีพื้นเจาะรูเพื่อระบายความร้อนจากช่องใส่ไฟที่อยู่ด้านล่างขึ้นมา เรียกว่า เตาตะกรับ แบบที่สองคือเตาทุเรียง หรือเตาประทุน มีลักษณะเป็นรูปหลังเต่า มีปล่องระบายความร้อนและช่องไฟอยู่คนละแนวกัน เพื่อระบายความร้อนในแนวนอน
มาลับสมองประลองความรู้กันหน่อย ใครรู้บ้างว่าองค์การยูเนสโกเขาจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร
ยูเนสโกเนี่ยนะคะหรือว่า ยู เอ็น อี เอส ซี โอ เนี่ยนะคะย่อมาจาก United Nations Education Scientific and Cultural Organization ค่ะแปลง่ายๆว่าองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะคะสังกัดอยู่กับสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น นั่นเองค่ะโดยก่อตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะองค์การยูเนสโกเนี่ยมุ่งเน้นด้านการส่งเสริมสันติภาพค่ะด้วยการส่งเสริมความร่วมมือของนานาชาตินะคะว่าด้วยเรื่องการศึกษาวิทยาศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมค่ะเพื่อให้ทั่วโลกเนี่ยเคารพความยุติธรรมกฎหมายสิทธิแล้วก็เสรีภาพที่มนุษย์พึงมีนะคะโดยที่ไม่ถือเชื้อชาติเพศภาษาหรือว่าศาสนาตามกฎบัตรของสหประชาชาตินั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะเนื่องจากยูเนสโกเนี่ยต้องการจะส่งเสริมด้านนี้นะคะยูเนสโกก็เลยให้ความช่วยเหลือบรรดาประเทศสมาชิกนะคะในรูปแบบของแนวความคิดที่ก้าวหน้าจากการวิจัยหรือว่าจากการประชุมปรึกษาหารือที่ยูเนสโกเป็นผู้จุดประกายด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมค่ะเอาเป็นว่านี่คือภารกิจหลักๆของยูเนสโกนะคะย่องบุคคลสำคัญของโลกแล้วเนี่ยนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราจะได้ยินชื่อยูเนสโกกันบ่อยที่สุดเลยก็คือการรับรองแหล่งมรดกโลกนะคะหรือว่า World Heritage นั่นเองค่ะซึ่งอย่างในไทยของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด ห้า ที่ด้วยกันนะคะได้แก่นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะมรดกโลกทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเนี่ยนะคะก็เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะคะเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมและสุดท้ายนะคะก็คือป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ค่ะที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินั่นเองนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับยูเนสโกคร่าวๆที่พี่วิวเก็บมาฝากน้องๆค่ะก็หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะแต่น่าเสียดายมากๆค่ะที่เวลาของเราในสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ